Longtun Time ได้เวลาลงทุน วันนี้ชวนทุกคนมาคุยกันเรื่องหุ้นบางจากหรือ BCP ก็หลังจากที่หุ้น BCP เงียบมานาน ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้มีการประกาศซื้อกิจการ Esso นักลงทุนจึงให้ความสนใจกันมาก เนื่องจากเป็นดีลที่ลงตัว มีโอกาสจะทำให้ BCP แข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า บอนลงทุนไทม์ชวนทุกคนมาทำความรู้จักกับหุ้น BCP ที่มีความเป็นมาตั้งแต่ยุคที่ยังไม่มีกรุงเทพ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาทำผลงานได้สูงสุดในรอบเกือบ สี่สิบ ปี ตั้งแต่ก่อตั้งธุรกิจมาเลย และช่วงท้ายเราจะมาคุยเรื่องที่ BCP ซื้อกิจการ Esso ที่จะทำให้ BCP เติบโตแบบก้าวกระโดด มาติดตามกันครับ ก่อนจะไปชมกัน ผมขออนุญาตอธิบายเกี่ยวกับช่องลงทุนไทม์นิดเดียวครับ ลงทุนไทม์ตั้งใจนำเสนอข้อมูลอย่างตรงไปตรงมา ไม่ได้เป็นการแนะนำหรือชี้นำในการลงทุน ลงทุนไทม์ไม่ได้มีผลได้ผลเสียกับการลงทุนใดๆครับ และอีกส่วนหนึ่งลงทุนไทม์ไม่ได้เปิดรับรายได้โฆษณาจาก YouTube นะครับ เพื่อให้ทุกคนสามารถชมวิดีโอได้อย่างราบรื่น รับประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องสะดุดกับโฆษณาที่มาขัดจังหวะครับ ผมต้องขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกัน เป็นกำลังใจให้กับลงทุนไทม์มากๆเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ ความเป็นมาของบางจากต้องย้อนไปถึงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เลยครับ กรมเชื้อเพลิง กระทรวงกลาโหม ก่อตั้งโรงกลั่นน้ำมันแห่งแรกของประเทศไทย ที่ตำบลช่องนนทรี อำเภอยานนาวา จังหวัดพระนคร ใช่แล้วครับ ตอนนั้นยังไม่มีกรุงเทพเหมือนทุกวันนี้ ยังเป็นจังหวัดพระนครที่แยกกับจังหวัดธนบุรี และในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ทั้งสองจังหวัดนี้ก็ได้รวมกันเป็นเขตปกครองพิเศษที่มีชื่อว่ากรุงเทพ จากนั้นพระนครและธนบุรีก็เลยเปลี่ยนจากจังหวัดกลายเป็นเขตตามที่เราเห็นทุกวันนี้ครับ โรงกลั่นแห่งแรกที่ช่องนนทรีต้องปิดตัวลงไป เพราะได้รับความเสียหายจากสงครามโลกครั้งที่สอง ด้วยความที่น้ำมันเป็นปัจจัยสำคัญทางทหารในเวลานั้น กองทัพไทยจึงสร้างโรงกลั่นขึ้นมาใหม่หลายแห่ง และได้เปิดโรงกลั่นน้ำมันแห่งใหม่ที่บางจากในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ซึ่งช่วงแรกให้สัมปทานกับเอกชนรายหนึ่ง แต่ประชาชนประท้วงให้เลิกสัมปทาน ทางรัฐบาลจึงทำการยกเลิกสัมปทาน และให้กรมการพลังงานทหารเข้าไปดำเนินงานแทน พอทางภาครัฐเข้าไปบริหารโรงกลั่นบางจาก สิ่งที่เกิดขึ้นบางจากขาดทุนต่อเนื่อง สี่พัน ล้านบาท รัฐบาลพลเอกเปรมติณสูลานนท์จึงตัดสินใจเปลี่ยนโครงสร้างโรงกลั่นบางจาก จากหน่วยงานของรัฐให้เป็นรัฐวิสาหกิจในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยใช้ชื่อบริษัทว่าบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัด ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการคลัง มีหน้าที่ดำเนินการกลั่นและผลิตน้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก บางจากก็ได้แปรรูปบริษัทจากรัฐวิสาหกิจเป็นบริษัทมหาชน เข้าจดทะเบียนบริษัทในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยมีกระทรวงการคลังถือหุ้น สี่สิบเจ็ดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีปตท.ถือหุ้น ยี่สิบสี่จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กระทรวงการคลังได้มีการลดสัดส่วนการถือหุ้นทำให้บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพ้นสภาพความเป็นรัฐวิสาหกิจ และต่อจากนั้น ปตท.ก็ลดการถือหุ้นในบางจากด้วยเช่นกัน ซึ่งการที่ปตท.ขายหุ้นบางจากออกไปเกิดจากหลายสาเหตุครับ สาเหตุหลักๆเลยก็คือในช่วงนั้น ปตท.ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ผูกขาดธุรกิจการกลั่นน้ำมันในไทย เพราะถือหุ้นโรงกลั่นเกือบทั้งหมดในประเทศไทย ดังนั้น ปตท.จึงทำการขายหุ้นทั้งบางจากและ Star Petroleum หรือ เอส พี อาร์ ซี ออกไป เพื่อลดประเด็นการผูกขาดออกไปนั่นเองครับ แต่ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่ปตท.เข้าไปถือหุ้นโรงกลั่น เพราะเป็นนโยบายของภาครัฐที่ต้องการให้ปตท.เข้าไปดูแลความมั่นคงทางด้านพลังงาน และเข้าไปช่วยเหลือทางด้านการเงินในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งปี สี่สิบ นั่นเองครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บางจากปิโตรเลียมได้เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็นบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน โดยนำคำว่าปิโตรเลียมออกไปเพื่อที่จะได้ขยายธุรกิจโดยไม่จำกัดตัวเองไว้ที่ปิโตรเลียม และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาก็ได้มีการเปลี่ยนโลโก้ใหม่ ชื่อว่าใบไม้ใบใหม่ เพื่อสื่อความหมายถึงนวัตกรรมพลังงานที่ขับเคลื่อนไปสู่อนาคตอย่างไม่สิ้นสุด ด้วยวิสัยทัศน์ยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว บางจากหรือ BCP มีโครงสร้างธุรกิจแบ่งเป็น หก กลุ่มด้วยกัน แต่ทั้งหมดยังคงเน้นธุรกิจทางด้านพลังงานครับ กลุ่มธุรกิจที่หนึ่ง ธุรกิจโรงกลั่นและการค้าน้ำมัน โรงกลั่นบางจากเป็นโรงกลั่นแบบ Complex Refinery ซึ่งสามารถกลั่นน้ำมันได้หลายแบบ และสามารถกลั่นน้ำมันชนิดหนักที่มีมูลค่าต่ำให้เป็นน้ำมันชนิดเบาที่มีมูลค่าสูงได้ อย่างน้ำมันชนิดหนัก เช่น น้ำมันเตายางมะตอย น้ำมันชนิดกึ่งหนักกึ่งเบา เช่น น้ำมันอากาศยาน น้ำมันดีเซล น้ำมันชนิดเบา เช่น น้ำมันเบนซิน น้ำมันแก๊สโซฮอล น้ำมันไบโอดีเซล กลุ่มธุรกิจที่สอง ธุรกิจการตลาด เป็นการขายผลิตน้ำมันเชื้อเพลิง และน้ำมันหล่อลื่น ให้กับผู้บริโภค ผ่านปั๊มน้ำมันของบริษัทที่มีอยู่ทั่วประเทศ และขายให้ภาคอุตสาหกรรมขนส่ง สายการบิน เรือขนส่ง ก่อสร้าง และเกษตรกรรม รวมทั้งประกอบธุรกิจ Non-Oil หรือธุรกิจที่ไม่ใช่น้ำมันที่ดำเนินการโดยบริษัทบางจากรีเทลจำกัด เช่น ร้านกาแฟอินทนิน กลุ่มธุรกิจที่ สาม ธุรกิจพลังงานไฟฟ้าสีเขียว BCP ลงทุนในธุรกิจพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน โดยถือหุ้น ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ในบริษัท บี ซี พี จี จำกัดมหาชน หรือ บี ซี พี จี ซึ่งก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วยนะครับ บี ซี พี จี ทำธุรกิจพลังงานไฟฟ้าสีเขียวรูปแบบต่างๆ ทั้งในไทยและต่างประเทศ เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานความร้อนใต้ผิวโลก กลุ่มธุรกิจที่ สี่ ธุรกิจผลิตภัณฑ์ชีวภาพ BCP ลงทุนในธุรกิจพลังงานทดแทนจากเกษตรกรรม โดยถือหุ้น สี่สิบสี่จุดเก้าเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ในบริษัท บี บี จี ไอ จำกัดมหาชน หรือ บี บี จี ไอ ซึ่งประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายเอทานอล ไบโอดีเซล และผลิตภัณฑ์พลอยได้ต่างๆ กลุ่มธุรกิจที่ ห้า ธุรกิจทรัพยากรธรรมชาติและธุรกิจใหม่ BCP ดำเนินกิจการและลงทุนธุรกิจทางด้านทรัพยากรธรรมชาติ เช่น สำรวจและผลิตปิโตรเลียม จัดหาและจำหน่ายก๊าซธรรมชาติเหลว ประกอบธุรกิจแร่ลิเธียม รวมทั้งลงทุนถือหุ้น สี่สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในบริษัท โอ เค อาร์ ซึ่งเป็นธุรกิจพลังงานต้นน้ำของนอร์เวย์ ทำให้สามารถเข้าถึงแหล่งทรัพยากรธรรมชาติทั้งน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติได้เพิ่มมากขึ้น กลุ่มธุรกิจที่ หก ธุรกิจวิจัยและนวัตกรรม โดยลงทุนในกลุ่มบริษัทนวัตกรรมพลังงานใหม่ๆ เช่น ธุรกิจให้บริการรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า วินโนนี่ ลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพที่ประกอบกิจการด้านนวัตกรรมพลังงาน ลงทุนในบริษัทมีที่มีเงิน ประกอบธุรกิจสินเชื่อที่ดินและขายฝากที่ดิน เรามาดูผลการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของ BCP กันครับ ผมจะขอพูดตัวเลขกลมๆ เพื่อให้ฟังเข้าใจง่ายนะครับ ส่วนตัวเลขแบบละเอียดดูที่หน้าจอได้เลย BCP มีรายได้จากการขายและให้บริการ สามแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท เพิ่มขึ้น ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year หรือเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มี อี บิทดา สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year และมีกำไร หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท เพิ่มขึ้น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ถือว่าเป็นผลการดำเนินงานสูงสุดในรอบเกือบ สี่สิบ ปี ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งธุรกิจมาเลยครับ คราวนี้เรามาโฟกัสในแต่ละกลุ่มธุรกิจในส่วนของ อี บิทดา ซึ่งเป็นกำไรก่อนหักดอกเบี้ย ภาษี ค่าเสื่อม และค่าตัดจำหน่าย รวมทั้งคำอธิบายผลการดำเนินงานในแต่ละกลุ่มธุรกิจกัน ซึ่งตัวเลขเปอร์เซ็นต์จะเป็นแบบ year on year เทียบกับปี หกสี่ นะครับ กลุ่มธุรกิจโรงกลั่นและการค้าน้ำมันมี อี บิทดา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท เพิ่มขึ้น เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ปัจจัยบวกจากความต้องการใช้น้ำมันสำเร็จรูปเพิ่มขึ้นจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ และความขัดแย้งของรัสเซียยูเครนทำให้ค่าการกลั่นน้ำมันเพิ่มขึ้นครับ กลุ่มธุรกิจการตลาดมี อี บิทดา สองพันเก้าร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีปัจจัยหลักมาจากปริมาณการขายที่เพิ่มขึ้นจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ มีปริมาณการขายน้ำมันเครื่องบินเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีปั๊มน้ำมันเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม สถานี และร้านกาแฟอินทนินมีสาขาเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสอง สาขา กลุ่มธุรกิจพลังงานไฟฟ้าภายใต้บริษัท บี ซี พี จี มี อี บิทดา หกพันสี่ร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ มาจากการรับรู้กำไรจากการขายหุ้นทั้งหมดในบริษัท Star Energy Group Holdings สองพัน ล้านบาท ในไตรมาสที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งรับรู้กำไรจากการเปิดดำเนินงานโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในประเทศญี่ปุ่น สาม โครงการ และขายไฟฟ้าเพิ่มขึ้นถึง สามร้อยเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ กลุ่มธุรกิจผลิตภัณฑ์ชีวภาพ ภายใต้บริษัท บี บี จี ไอ มี อี บิทดา หกร้อย ล้านบาท ลดลง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงาน หรือกบง ประกาศปรับส่วนผสมไบโอดีเซลในน้ำมันดีเซลจาก บี สิบ เป็น บี ห้า ในช่วง เก้า เดือนแรกของปี ทำให้ไบโอดีเซลและเอทานอลมียอดขายลดลง กลุ่มธุรกิจทรัพยากรธรรมชาติและธุรกิจใหม่ มี อี บิทดา รวม หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปัจจัยหลักมาจากการรับรู้กำไรจากบริษัท โอ เค อาร์ ของนอร์เวย์ที่เพิ่มขึ้น แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากราคาขายน้ำมันและก๊าซธรรมชาติเหลวมีการปรับเพิ่มขึ้นตามความต้องการของตลาดโลก จากผลการดำเนินงานและงบการเงิน ต้องบอกเลยนะครับว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า BCP เก่งมากๆเลย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีที่ไม่ง่ายครับ มีหลายบริษัทจดทะเบียนทำรายได้เพิ่มขึ้นแต่กำไรลดลงอย่างน่าตกใจ ส่วน BCP นั้นนอกจากทำรายได้เพิ่มขึ้นเป็นประวัติการณ์แล้ว ยังทำกำไรได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท มากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เรามาดูข้อมูลตัวเลขการเงินและข้อมูลจากโบรกกันบ้างครับ ซึ่งจะมีบางส่วนที่ผมจะขอให้ความเห็นส่วนตัวร่วมด้วย ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เป็นการชี้นำแนะนำให้ซื้อขายหุ้นนะครับ จะเป็นการคุยกันเหมือนเพื่อนคุยกัน ตอนที่ผมทำข้อมูลเป็นวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นช่วงที่ตลาดปิดทำการไปแล้ว ราคาหุ้น BCP อยู่ที่ สามสิบ บาท มีบทวิเคราะห์หุ้น BCP อยู่ทั้งหมด สิบสาม โบรก มี สิบ โบรกแนะนำซื้อ มี สาม โบรกแนะนำให้ถือ ไม่มีโบรกแนะนำขายนะครับ ราคาเป้าหมายโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบเจ็ด สตางค์ ทำให้มีอัพไซด์ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โบรกส่วนใหญ่ค่อนข้างมีมุมมองบวกกับ BCP นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการซื้อ Esso ที่คาดว่าจะดำเนินการเสร็จภายในปีนี้ครับ ข้อมูลทางการเงินที่สำคัญของ BCP ณ สิ้นปีวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาร์ โอ เอ ประสิทธิภาพการดำเนินงาน สิบสี่จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ อี อัตราผลตอบแทนให้ผู้ถือหุ้น ยี่สิบเอ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ อัตรากำไรสุทธิ สี่จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ อัตราหนี้สินต่อทุน หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง เท่า ข้อมูลส่วนนี้สำหรับผมมองว่า อาร์ โอ อี น่าสนใจมากๆ สูงถึง ยี่สิบเอ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอัตรากำไรสุทธิอยู่ที่ สี่จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าทำได้ดีมากสำหรับอุตสาหกรรมน้ำมัน ยิ่งถ้าเทียบกับ โอ อาร์ ที่มีกำไรสุทธิ หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ ptg ที่มีอัตรากำไรสุทธิ ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ BCP ทำได้ดีกว่ามากเลยครับ สำหรับข้อมูลสถิติที่สำคัญ ณ วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มี พี อี เวลาคืนทุน สามจุดสองเก้า เท่า พี บี วี ราคาหุ้นต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชี ศูนย์จุดหกหก เท่า อัตราผลตอบแทนเงินปันผล เจ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าดูตัวเลขกันอย่างเดียวก็ต้องมีตกใจกันบ้างแหละครับ หุ้นอะไร ค่า พี อี คืนทุนเร็ว พี บี วี ราคาถูกกว่ามูลค่าทางบัญชี แถมยังให้เงินปันผล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีก เรียกว่าบ้าไปแล้ว น่าสนใจมากๆครับ แต่เดี๋ยวก่อน เราดูข้อมูลตัวเลขอย่างเดียวไม่ได้นะครับ สำหรับหุ้นน้ำมันแล้ว ต้องพิจารณาปัจจัยสำคัญที่มีผลกระทบด้วยนะครับ เช่น แนวโน้มความต้องการและราคาน้ำมันดิบตลาดโลก อัตราแลกเปลี่ยนเงินบาท และนโยบายของรัฐบาลที่มักจะเข้ามาแทรกแซงทำให้ผลการดำเนินงานไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังได้ครับ ช่วงสุดท้ายเรามาสรุปประเด็นที่น่าสนใจของ BCP กันครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก BCP วางงบลงทุนไว้ทั้งหมด เก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้านบาท เป็นเงินสำหรับใช้ในการลงทุนซื้อหุ้น Esso ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท ลงทุนในธุรกิจไฟฟ้า เก้าพัน ล้านบาท โดยจะเน้นพลังงานแสงอาทิตย์ ลม และน้ำ ลงทุนในธุรกิจแบตเตอรี่ ธุรกิจให้เช่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ลงทุนในธุรกิจทรัพยากรธรรมชาติ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท และยังมีแผน เอ็ม แอนด์ เอ ควบรวมกิจการ หรือซื้อหุ้นในกิจการอื่นเพิ่มเติมด้วยครับ โดยทางผู้บริหาร BCP วางแผนที่จะทำให้ อี บิทดา ในปี สองพันห้า ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เติบโตขึ้น สิบ เท่า จากระดับเฉลี่ยประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท ให้เป็น หนึ่งแสนล้านบาทเลยครับ สำหรับการซื้อกิจการ Esso ล่าสุด BCP จะซื้อหุ้นในราคา เก้าบาทสิบแปด สตางค์ต่อหุ้น ขยับขึ้นมาจาก แปดบาทแปดสิบสี่ สตางค์ต่อหุ้นที่ประกาศไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งมีสาเหตุมาจากผลการดำเนินงานของ Esso ที่ดีขึ้นครับ และถ้าไม่ติดประเด็นอะไร คาดว่า BCP จะซื้อ Esso เสร็จในช่วงไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับ การที่ BCP ซื้อ Esso มีข้อดีหลายอย่างเลยนะครับ เช่น ทำให้ BCP มีโรงกลั่นน้ำมันทำเลดีมาก สามารถขนส่งน้ำมันด้วยเรือบรรทุกน้ำมันดิบขนาดใหญ่ได้ BCP จะสามารถเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันได้เป็น สองแสนเก้าหมื่น บาร์เรลต่อวัน จากปัจจุบัน BCP ทำได้ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาร์เรลต่อวัน BCP ยังได้ธุรกิจท่อขนส่งน้ำมัน ธุรกิจอื่นๆ ที่สามารถนำมาใช้ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายร่วมกันได้ด้วยครับ เพื่อให้เห็นภาพการรวมธุรกิจกันระหว่าง BCP และ Esso ในส่วนที่เป็นตัวเลข จากข้อมูลล่าสุดที่ผมหาข้อมูลได้จะเป็นแบบนี้ครับ BCP มีปั๊มน้ำมัน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม สถานี Esso มีปั๊มน้ำมัน แปดร้อยสอง สถานี เมื่อรวมกันแล้วจะมีปั๊มน้ำมัน สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า สถานี สำหรับร้านกาแฟ BCP มีอินทนิน หนึ่งพันสอง สาขา ส่วนทาง Esso ไม่ได้มีร้านกาแฟเป็นของตัวเองโดยตรง แต่มีการร่วมมือกับ Minor Food หรือหุ้นมิ้น เปิดร้านกาแฟในปั๊มชื่อ Coffee Journey จำนวน เก้าสิบสอง สาขา เมื่อรวมกันแล้วจะมีร้านกาแฟ หนึ่งพันเก้าสิบสี่ สาขา ในส่วนของตัวเลขรายได้และกำไร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า BCP มีรายได้ สามแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท Esso มีรายได้ สองแสนหกหมื่น ล้านบาท รวมกันจะมีรายได้ ห้าแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท BCP มีกำไร หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท Esso มีกำไร เก้าพันห้าร้อย ล้านบาท รวมกันจะมีกำไร สองหมื่นสองพัน ล้านบาท ถ้า BCP และ Esso รวมกันแบบนี้ เราลองใช้ข้อมูลที่รวมกันเป็นสมมติฐาน เทียบกับข้อมูลของคู่แข่งอย่าง ptg และ โอ อาร์ กันครับ จากรูป BCP ที่มีดาวก็คือรวมกับ Esso แล้วนะครับ เมื่อรวมกันแล้วจะมีจำนวนสาขาของปั๊มน้ำมันเป็นอันดับที่สาม ตามหลัง ptg อยู่ไม่ถึง หนึ่งร้อย สถานีครับ ส่วนร้านกาแฟขึ้นมาอยู่อันดับที่สอง รองจาก โอ อาร์ แต่ถ้าดูแนวโน้มแล้ว BCP สามารถเร่งขยายร้านกาแฟอินทนินในปั๊ม Esso ให้ขึ้นมาอยู่ในระดับ สองพัน สาขาได้ไม่ยากครับ สำหรับรายได้และกำไรนั้นน่าสนใจมาก BCP รวมกับ Esso แล้วมีรายได้ขึ้นมาเป็นอันดับที่สอง ห่างจาก โอ อาร์ ประมาณ สองแสน ล้านบาท แต่ทำกำไรได้เป็นอันดับที่หนึ่ง มากกว่า โอ อาร์ สอง เท่า และทิ้งห่าง ptg ยี่สิบสาม เท่าเลยครับ มีข้อมูลอยู่อีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจ คือการที่ Esso มีความร่วมมือกับมิ้นท์อยู่แล้ว ผมไม่แน่ใจว่าทาง BCP จะขยายธุรกิจ Non-Oil ทางด้านอาหารและเครื่องดื่มกับมิ้นท์หรือเปล่านะครับ ถ้าตกลงกันได้มีความร่วมมือกัน ผมว่า BCP จะแข็งแกร่งขึ้นมากในหลายๆด้าน และอาจจะทำได้ดีกว่าคู่แข่งที่กำลังทำอยู่ก็เป็นได้ครับ สำหรับปัจจัยลบที่ต้องศึกษาเกี่ยวกับหุ้น BCP ปัจจัยที่หนึ่ง จากการที่ BCP จะซื้อ Esso และมีแผนซื้อกิจการอื่นเพิ่ม จะต้องใช้เงินลงทุนสูง ทำให้มีค่าใช้จ่ายทางด้านการเงินเพิ่มขึ้น ซึ่งอาจส่งผลให้ผลตอบแทนเงินปันผลลดลงได้ครับ ปัจจัยที่สอง รัฐบาลมีนโยบายที่มีผลกระทบต่อการขายและกำไร เช่น ใช้มาตรการตรึงราคาขายปลีกดีเซล ทำให้มีค่าการตลาดลดลง ทำให้กำไรลดลงได้ครับ ปัจจัยที่สาม เศรษฐกิจโลกถดถอย ทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจลดน้อยลง มีการใช้น้ำมันลดลง ก็จะทำให้ยอดขายและกำไรลดลงได้ครับ ถึงตรงนี้แล้ว เพื่อนๆมีความเห็นเกี่ยวกับหุ้น BCP เป็นยังไงบ้างครับ เคยใช้บริการอะไรบ้างไหมครับ เช่น กาแฟอินทนิน ช่วยมาคอมเมนต์บอกเล่าประสบการณ์ที่ได้รับกันหน่อยนะครับ ผมชอบอ่านคอมเมนต์และความเห็นของทุกคนมากๆเลยครับ และถ้าผมมีประเด็นไหนที่ตกหล่นไป ช่วยมาคอมเมนต์แนะนำ แชร์ความรู้ประสบการณ์กันหน่อยนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนด้วย หวังว่า อี พี นี้เพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากข้อมูลหุ้น BCP กันนะครับ ลงทุนไทม์ได้เวลาลงทุน ขอบคุณและสวัสดี ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ลงทุนมีกำไร แล้วพบกันใหม่ครับ